ฮะ แค่อย่างมันเลยเพื่อน
แขนไม่มี
แขนไม่มีอะน่าสงสารน้องอะดูดิ
เอา
แขนน้องไม่ แขนน้องคงโดนทับ
เอาเอาโยนทิ้งให้
เอ้าทำไมหนูโกยออกเลยลูก
เลือกไงเลือกเม็ดเป่งๆไง
หนูเลือกแล้วที่เหลือละลูก
ตามเก็บกินที่หลัง
ไม่แซ่บแล้วคายทิ้งแล้ว
มันหยิบไม่ได้เห็นไหม
ไม่เอา ถั่วก็ไม่เอา
มันอิ่มแล้วมันเริ่ม
อืม
เอ้า
โอ้ย
เอ้า
กำพี่ทำไมอ่ะ มันกำหมวยเว้ย อืม
คงโดนทำร้ายมาก่อนนะ
เออ แล้วกลัวปะวะ
มีส่วน
มันกำอย่างเงี้ย ดีนะเล็บไม่มีเล็บ